มงคลยามเช้านะคะ ก็ได้ร่วมบุญนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะสาธุค่ะหลวงปู่
อ่าเพ่งด้วย
รวยนะคะ เป็นรุ่นนำเลิกใช่ไหมคะ
นี่เบอร์สี่
สี่ศูนย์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 นะคะ เจิมดิ
ลุงหงหลงให้มาท่านมีอยู่คู่หนึ่ง
เจิมตรงนี้เลยปู่
ท่านมีอยู่คู่หนึ่ง ทีนี้
แกไปเมืองบาดาลมา
ไม่ใช่
อ๋อ
อายกเช่นเกาะตะลุเตาเกาะตะลุเตานี่เป็นสาขาหลวงปู่ศรีมหาวิโรที่นั่นจะมีรอยพุทธบาททีนี้เจ้าอาวาสก็อยากจะได้
นั้นที่บอก
เก็บนี่ดีนะลูก
งาช้างน้ำใช่ไหมงาช้างน้ำก็เลยบอกว่าเอา
มันเล็กมันบาง
อืม
อย่างนั้นมานั่งสมาธิให้เจ็ดวันเจ็ดคืนเดี๋ยวจะให้
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้งา
เอางั้นเก็บทุกคนค่ะความพลุงพลังยกให้ออเบนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะคะ ไปทำพิธีกรรมนะคะ หุงสีพึ่งโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์แล้วก็หลวงปู่บุญหลายค่ะ บอกเลยว่าไม่ขลังอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็เราจะขึ้นเขาพนมกุเลนเพื่อไปชุบตัวนะคะ ก็จะไปบ่อน้ำที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆที่มีกษัตริย์นะคะ เมื่อยุคเก่าก่อนเนี่ยเขาได้ลงไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็จะนำน้ำมงคลตรงนั้นเนี่ยกลับมหาเทวาลัยแล้วด้วยนะคะ ท่านใดนะคะที่ได้เห็น อี พี นี้อาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์คิดว่าเป็นบุญหัวเลยเนี่ยแค่ยังคิดนี่ขนหัวลุกตั้งแล้วนะอ่ะจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงนั้นไปค่ะริ้นรวมหมดนะคะทุกคนไปค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวค่ะ เดินทางป่าค่ะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะถึงพิธีกรรม
ขึ้น พนมกุเรนเนี่ย ประมาณชั่วโมงเศษเพราะว่าทางขึ้นเนี่ยมันเป็นทางเดียวแล้วก็รถที่จะขึ้นไปพนมกุเรนเนี่ยต้องขึ้นตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงแล้วขึ้นไม่ได้แล้วก็หลังบ่ายโมงจึงจะลงได้เพราะว่าเป็นทางประมาณสิบกิโลต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษเพราะว่าเป็นทางธรรมชาติครับพนมกุเรนข้างบนมันก็จะมีพระหินแกะที่ว่าอดีตโบราณเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานแต่ก็คือประวัติศาสตร์เขาก็แกะเป็นพระนอน อยู่ข้างบนเลยบนยอดเขาพระนอนก็คือปางโปรดอสุรินทราหูที่มีความเชื่อว่าคนที่โดนราหูเข้าราหูแทรกราหูซ้อนถ้าไหว้พระองค์นี้แล้วทุกโศกโรคภัยก็จะมาลายหายสิ้นเหลือแต่สิ่งดีๆท่านที่ โดนเขาเรียกว่าทำนายทายทักเรื่องของราหูเข้าราหูแทรกก็ให้มาไหว้ตรงนี้เลยแล้วลงมาก็จะมีแท่นศิวลึงเป็นโบราณเป็นมาเป็นปีก็จะทำพิธีตรงนั้นก็มีพระประมาณห้าสิบรูปขึ้นมาที่จะประกอบพิธีจุดเทียนเสริมชะตาแล้วถวายพระไตรกับพระที่มาเจริญพุทธมนต์
อ๋อยังไม่ได้ตอบคน
แล้วก็ทำพิธีกวนสีผึ้ง แล้วที่สำคัญวันนี้เราจะให้ทุกท่านเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ยเขียนชื่อที่ผ้าเอาไปห่มผ้าผ้านอนที่เป็นหินแกะเนี่ยนะก็ความเชื่อว่าการห่มห่มผ้านอนเนี่ยความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบายชีวิตที่เป็นอยู่จะไม่หนาวไม่ร้อนจะมีคนปกป้องดูแลเหมือนกับท่านอยู่ในเกาะเพชรหรือในแคปซูลไม่มีใครที่จะมาทำลายได้นอกจากอำนาจกฎแห่งกรรมนะฮะครับโอเคเข้าไปหาอาจารย์เบียร์ได้เลย
ตายแล้วส่งส่งมางี้ตายแล้วค่ะก็เดี๋ยวเรานะคะพอไปถึงสถานที่เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์นะคะจะพาไปเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้เนี่ยใช้คำว่ารอมาเนิ่นนานนะคะหลายเพลามากๆที่เราจะได้ไปชุบตัวเองนะคะอะไรที่ไม่เป็นมงคลก็ให้หลุดออกไปรับความเป็นมงคลกลับมาท่านใดที่ได้ดู อี พี นี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าทุกคนนะคะที่ได้เห็นก็จะได้รับพลังที่ดีนะคะพลังบวกพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะก็เดี๋ยวเราไปรับพลังกันค่ะ
อ๋อ นึกว่านอนหลับตายห่า
รอคอยคำรักจากเธอ ราให้พี่
ตอนนี้นะเรากำลังจะไปทำอะไรนะเขาเรียกว่าถ่ายรูปเลยนะ
ถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายรูป
ทำบัตรถ่ายรูปทำบัตร
ทำบัตร
เขาเขาชมแล้วทำบัตร
แล้วทำไมแล้วทำไมเราถึงเข้าเลยไม่ได้ทำไมต้องมาสถานที่นี้คะอาจารย์
ที่นี่เป็นที่ซื้อตั๋วที่เดียวของเสียมเรียบจะชมปราสาทไหนก็ตามแต่มาตรงนี้
ที่เดียวมีที่เดียวที่ซื้อตั๋วซื้อบัตร
ต้องซื้อตรงนี้ไปไปที่ไหนก็แล้วแต่นครวัดนครธมตรงไหนก็ต้องมาตรงนี้ต้องมาถ่ายรูปทำบัตรก่อนไป
ต้องมาลงทะเบียน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันได้ไปเดี๋ยวฉันจะทำไอ้นี้ให้เนี่ย
จ๋า
พันปีนะพันปี
ยกยก ยกพันปีนะเป็นเป็นพระพุทธจีนเนี่ยแอนหนึ่ง
ก็ตอนตอนนี้กำลังเปลี่ยนชื่อรายการแล้วนะคะจากปุ๊บปั๊บมูเป็นปุ๊บปั๊บช้อปปิ้งอันนี้คือชัดเจนมากทุกคนมีถุงทุกคนเลยทุกที่มีทุกที่
ไปรับรับตังค์
ที่มาเลเซียใช่ไหมคะ
หลวงปู่บุญหลายเจ้าค่ะเดี๋ยวเราไปทำพิธีกับท่านกัน
เราได้บัตรแล้วครับตอนนี้เออ
อ่ะ นานแน่นมาก
เราได้บัตร
โชว์โชว์ค่ะโชว์ค่ะ
เอ่อแทงหวยนะคะสองจุด
โอ้ได้ได้ได้หมายเลขด้วยนะคะ
เราจะเอาหมายเลขอะไรไปแลก
เขาเขาบอกว่าอะไรนะมาประเทศนี้จะไปสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมาตรงนี้เป็นที่ขายบัตรที่เดียวเท่านั้นเอาขึ้นด้วยขึ้นด้วย
เออ
นี่คือปลาตะเพียนของเขมรอร่อยสุดเขาเรียกปลาก่อนขึ้นเขาพนมกุเรนอันนี้ปลาเทพปลาเทวดาเลี้ยงกินแล้วก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะฮะครับเราหาปลาหมอไม่เจอถ้าปลาหมอกินแล้วมาจะรักษาร่างโรคภัยไข้เจ็บภายในร่างกายถามพระศิวะดู
ใช่ครับใช่ใช่นี่ปลาเทวดา
ปลาเทวดานะฮะนี่พระแม่อุมาครับปลาหมอที่นี่หายากเพราะว่าคนไทยมาซื้อไปหมดเลยกินแล้วมันเหมือนหมอไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บเขาจึงนิยมปล่อยมงคลก็เลยปลาตะเพียนตะเพียนก็ตะเพียนทองนะฮะครับเรื่องราวของอ่าเป็นญาติกับปลาบูอ่าปลาบูทองนี่ตะเพียนทองนะครับครับครับ
อ๋อเป็นมงคล ไปแล้วไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมนะคะเครื่องบายศรีนะคะเครื่องของวัตถุมงคลมวลสารต่างๆนะคะที่เราจะเอาเข้าพิธีเพื่อกวนสีผึ้งนะคะแล้วก็เราจะได้เตรียมเพื่อลงไปชุบตัวตอนนี้อากาศแบบว่าร้อนมากแล้วก็ในระหว่างทางที่จะขึ้นเขาพนมกุเลนเอาเป็นว่ากระอักกระอ่วนมากคือจะอ้วกกันอะจะอ้วกกันเลยอะแบบระหว่างทางมาขั้นสุดอะต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาค่ะเขาพนมกุเลนนะคะอย่างที่ป่าวันชัยบอกเขาพนมกุเลนเนี่ยคือเขาว่ามีเมื่อสมัยก่อนเนาะมีต้นลิ้นจี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่ากุเลนเนาะพนมกุเลนก็เลยกลายเป็นเขาพนมกุเลนนะอ่ะไป เมื่อกี้ร้อนใช่ปะที่บอกตรงนี้มาคือเย็นเลยเหมือนอีกแบบเข้ามาอีกโลกนึงเลยอะค่ะสุดยอดไม่น่ามีคนเลยอะค่ะพอขึ้นมาอ้าวเพียบ
เดี๋ยวนี้เราแจกเงินเท่าไหร่นะ
อะไรนะคะฮะ
สามล้าน
สามล้านสามล้านเลียวเป็นเงินประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ สามแสน
ประมาณสามแสนนะคะถวายปัจจัยแล้วก็แจกทานด้วยแจกเงินเด็กๆด้วยค่ะเพราะว่าที่นี่เขาแบบคือเขาเขาขาดกันอะ
แจกเงินเด็กๆ เจ้าที่ที่นี้เขาไม่มีเงินเดือน
อืมเราก็เลยถือว่าเป็นทานบารมีเนาะ เขาเขาเขาถอดรองเท้าหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ถอด
สวยมาก ชอบความเป็นอารยธรรมของเขาอะค่ะคือด้วยความที่เราอะเป็นคนชอบของเก่าอยู่แล้วนะคะแล้วพอยิ่งได้มาแบบขนลุกอะพอได้มาแบบเมืองที่เขา มีอารยธรรมที่ยืนยาวแล้วก็อยู่ใกล้เคียงกับบ้านเราเหมือนอย่างแบบอย่างคำพูดอย่างเงี้ยเมืองกระบาลอย่างเงี้ยเหมือนเราก็แบบโอ๊ยปวดกระบาลแล้วก็คือแบบเอาคำพูดเขามาใช้อ่ะทั้งที่เราก็แบบไม่เคยรู้บางคนอาจจะไม่รู้แต่นี่คือเป็นภาษาของกัมพูชาหรือเขมรนั่นเองนะคะอันนี้ก็บ่อบ่อน้ำเหมือนจำลองด้วยนะคะนี่เป็นพระแม่ธรณีแบบของทางฝั่งเขมรเนาะสวยอะต้องเปิดพระแม่ธรณีแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายถึงความเป็นศิวลึงโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะอาจารย์ป๋าวันชัยสุพรรณนะคะท่านมีรายการคุยเฟื่องเรื่องพระค่ะแล้วก็ท่านยังเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องศิวลึงและมีศิวลึงหรือปลัดขิกแทบจะเยอะที่สุดในประเทศไทยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านล่างกันนะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะอ่ะเนี่ยไปที่ไหนก็มีแต่หมาเป็นเพื่อนเขามีของคงของขายอะไรกันแล้วก็บรรยากาศดีใช้ได้ เขาทำเก่งอ่ะเขาทำเก่งตั้งแต่ที่แบบเราเห็นเอ่อถ้านึกถึงกัมพูชาใช่ไหมคะหรือเขมรเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงนครวัดใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยสถานที่ที่เขาศักดิ์สิทธิ์อ่ะโหรู้อีกแล้วเขาก็จะแบบรายละเอียดเขาอ่ะหรือพลังงานที่เขาแบบส่งมามันเป็นพลังงานที่บวกแล้วก็เป็นพลังงานที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวทั้งๆที่เรายังไม่เห็นเลยนะว่าในในสถานที่แห่งนี้จะมีองค์เทพหรือว่าพระแต่ว่าเราสัมผัสได้เลยว่าพลังงานที่ท่านส่งมาเป็นความร่มเย็นเป็นสุขที่ไม่แปลกเลยทำไมไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้เข้ามาสักการะหรือว่าได้เข้ามาเยือนเนี่ยก็มีพลังงานบวกคือมันมันร่มเย็นจริงๆเหมือนเมื่อกี้เราร้อนอยู่เดินเข้ามาปุ๊บเย็นอย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าเป็นความมงคลนะคะต้องมาค่ะต้องมาเขาพนมกุเลน รับพลังจากสิ่งก่อน เผื่อได้ยินเสียงได้ตัวเลขเย็นนี้ช่วงนี้ช่วงอวดเงินค่ะรวยก็ถือเดินล่อนนะคะแสนหนึ่งนะคะเบาๆนะก็เอาไปแจกอะไปทำบุญนะคะไป นะคะหน้าศิวลึงณเขาพนมกุเรนนะคะที่อาจารย์ได้ยิงแอดบอกแล้วบอกอีกนะคะก็ถือว่าเป็นมหามงคลอย่างยิ่งแล้วก็มีการจุดเทียนนะคะรอบน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แต่ก่อนเขาเรียกเมืองพ่อเดียวกัน
เมืองพ่อเดียวกัน
เออเมื่อคืนก็บอกบอกเสียงมาในกิจนะเมืองพ่อเดียวกันเรามาพิจารณาโอ้ก็น่าจะใช่มันทั้งหลายต้องเกิดมาจากนี่ใช่ไหมนี่ก็เรียกกำเนิดจักรวาลคนประเทศเขมร สมัยพระเจ้าชาลมันเขาจึงทำสิ่งนี้มาให้คนได้กราบได้ไหว้ให้คนระลึกถึงพ่อถึงแม่ใช่ไหมไปอินเดียเขาเรียกพระศิวะกับแม่อุมาใครเอาไปใช้มีความศรัทธามีความเชื่อมันก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังความขลังความศักดิ์สิทธิ์มันจะมากน้อยอยู่กับความศรัทธาของคนถ้าคนไหนศรัทธาเต็มร้อยความศักดิ์สิทธิ์มันก็จะเต็มร้อยและเกินร้อยเอ๊ะมันอะไรประหลัดขิกเป็นรูปอะไรรูปรูปศิวลึงอ่ามันจะมันจะขลังยังไงล่ะคนไม่เข้าใจนะเขาเรียกว่าคนโบราณถึงบอกว่าเขามีเคล็ดลับทำอย่างนี้มาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนทั้งหลายคนเนี่ยเมื่อมันไม่มีเครื่องรางของขลังเนี่ยไม่มีอะไรมันไม่มีความมั่นใจใช่ไหม
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้หมดใช้ได้หมด
ได้หมดเลย
เออผู้หญิงก็เกิดมาจากนี่ผู้ชายเกิดมาจากนี่เป็นตัวแทนของพ่อนะ
เรียกเงินเรียกทองอะปู่
ได้หมด
คู่ครองคนรักได้หมด
ได้หมดเออ
ปัง
บังอย่างเดียว
รอยสาธุ เตรียมนะคะเขียนชื่อควบรวมกัลยาณมิตรลูกศิษย์ลูกหาณมหาเทวาลัยพระพิฆเนศนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะขออาราธนาบารมีรวมนะคะคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์เนี่ยในการที่จะนำผ้าอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะไปห่มพระที่ไหนนะคะเมื่อกี้ที่ที่บอก
พระนอนข้างบน
พระนอนใช่ไหมก็เนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นมงคลอีกหนึ่งอย่างเลยเราได้เชื่อมสองแผ่นดินนะคะประเทศไทยแล้วก็แล้วก็ประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้นะคะอาจารย์ขออวยพรชัยให้ทุกคนค่ะมีความสุขนะคะแล้วก็ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์โชคลาภเงินทองเดี๋ยวเราจะไปนะคะลงไปชุบน้ำชุบตัวไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนหรือจะเข้าได้ทันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้บ่ายแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันค่ะ ตามทางเราจะเห็นอันเนี้ยเยอะมากทำไมเขาที่นี่ทำไมที่นี่เขามีแต่กล้วยอะไรพวกนี้คะ
มันเป็นกล้วยสายพันธุ์ของเขมร แล้วก็พอฝรั่งเศสมายึดครองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเปลี่ยนสายพันธุ์ผสมสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์มันก็เลยกลายเป็นกล้วยที่มีสีแบบนี้
อืม
แต่มันก็คือคล้ายๆกล้วยหอมครับ
อืม ถนัดมือดีนะคะเนี่ยก็คือกำลังดีไม่ใช่หมายถึงว่ารสชาติอะ
อ๋อถนัดมือ
รสชาติถนัดมือ
ครับแล้วก็
อร่อยเออ
น่าจะพอดีคำด้วยครับ
เออ อะไรนะคะ
คำ
อาจจะพอดีคำนะคะก็ต้องกินนะคะ
แล้วก็ชื่อเขาเนี่ยภาษาเขมรก็เป็นมงคล
อืมอร่อย
ชื่อภาษาเขมรเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเขาเรียกว่ากล้วยเปรี้ยน
อะไรคะ กล้วยเปรี้ยน
เปรี้ยนภาษาไทยก็เหมือนว่ากินไม่หมด
เปรี้ยน
เออเหมือนเก็บออม
อ๋อก็มัน feel กินไม่ไหวใช้ไม่หมดแล้วก็เนื่องด้วยเราขึ้นมาบนเขาพระศิวะเจ้าเนี่ยก็ต้องอย่างนี้เนาะศิวลึงแล้วก็ต้องมีแต่กล้วยอะไรที่มันกล้วยกล้วยนะคะทุกคนค่ะเงา
อ่ากินไม่รู้สิ้น
ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยเป็นไง
ไม่ร้อนเลยอ่ะพกใส่มือไหม
ร้อนก็เลย ต้องอย่างเงี้ย
ไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่ร้อนจริงจังไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน ทุกคนค่ะมาแล้วค่ะสีพึ่งนะคะรุ่นไฟลุกค่ะรวยแบบไฟลุกรวยแบบไฟลุกทุกคนชดช่วงชัชวานหลบก่อน แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ เป็นไงบ้างคะกับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะในการกวนสีผึ้งแล้วก็จุดเทียนเปิดบารมีนะคะสีผึ้งสองแผ่นดินมีแผ่นดินอะไรบ้างกัมพูชาและก็ประเทศไทยสุดยอดของที่สุดนะคะท่านใดที่ดูอยู่ถ้าได้เข้ามาที่มหาเทวาลัยพระพิฆเนศอย่าลืมเข้ามาบูชาสีผึ้งอย่าลืมเข้ามาบูชาศิวลึงอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ทำพิธีกรรมโดยหลวงพ่อบุญหลายแล้วก็หลวงพ่ออุดมทรัพย์นะคะยังไงแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อไปชมกันค่ะ